อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า วันพฤหัส เสาร์วันพฤหัสที่ 10 สิงหา 66 ค่ะ มาเลี้ยงข้าวไก่เด้อค่ะ ไก่ของอดัมฟาร์มเป็นไก่พื้นบ้าน แล้วก็ไอ้ไก่แจ้เด้อจ้ะ ไก่พื้นบ้าน ไก่แจ้ นะ ตีกัน มาเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ มีประมาณ 50 โตจ้ะ ฝากพี่น้องที่ชื่นชอบการเลี้ยงไก่ ฝากพี่น้องเพื่อนๆ FC กดติดตาม กดกระดิ่งให้แหน่เด้อค่ะ ค่ะ พอสร้างรายได้เป็นค่าอาหารให้เด็กน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ